สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อันนี้ให้มาดู <laughs> สวนเฉยๆนะคะ คือ มายเลิฟเจ ออกมาทำสวนแล้วก็เลยมาเล่าข่าวเนาะ มาเตรียมหน้าดินค่ะ จะปลูกผัก เพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้กลับเมืองไทยเนาะ ก็เลยมาเตรียมสวนจะทำนะคะ ก็จะกลับหลังปีใหม่ไปแล้วประมาณนั้นแหละค่ะ หรือว่าก่อนปีใหม่ เพราะว่าช่วงกรกฎาสิงหา เป็นฤดูร้อนที่นี่ ก็เลยขออยู่ทำสวนที่นี่ก่อน ปลูกผักปลูกอะไรเนาะ วันนี้จะมาเล่าข่าวนะคะ เกี่ยวกับฝรั่งสวีเดนที่ทิ้งกระเป๋าไว้ที่สนามบินอุดรธานีเนาะ อันนี้เป็นผักสลัดนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมาก ชื่ออะไรก็ไม่รู้ค่ะ จำไม่ได้แล้ว ดอกเขาก็สวยนะคะทุกคน อันนี้ออกดอกแล้ว ก็จะปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดแล้วเขาก็จะขึ้นมาทุกปีค่ะ ปีนี้ขึ้นมาต้นเดียวแต่ใหญ่และสวย ต้นเดียวก็กินไม่ทัน กินเหลือเฟือเลยค่ะ ต้นมันใหญ่เนาะ ก็คือเป็นฝรั่งที่สวีเดนเนาะนะคะ ที่ขึ้นเครื่องจากอุดรธานีนะคะ เพื่อที่จะไปสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วจะเดินทางกลับที่ไหนก็ไม่ทราบนะคะ ที่บ้านเขาหรือว่าจะไปอีกประเทศหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ได้ทราบนะคะ เพราะว่าข่าวเขาไม่ได้ออกมาให้ดูเนาะว่าจะไปที่ไหนนะคะ แต่ที่ มายเลิฟเจ จะเล่าข่าวก็คือ การที่ตรวจเจอสารตามเสื้อผ้าของเขาเนี่ย สารที่มันเป็นที่ทุกประเทศเขาไม่ยอมรับน่ะนะคะ มันเป็นสารที่ไม่พึงประสงค์ที่จะให้มีในติดตัวกับใครสักคน หรือว่าใครพกใครพาอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ผิดกฎหมายของบ้านเมืองอยู่แล้วใช่ไหมคะ ในกรณีที่ประเทศไทยน่ะ ตรวจสารเจอสารในเสื้อผ้าของเขาเนี่ย เป็นข่าวครึกโครมดัง แล้วเขาก็เดินทางขึ้นเครื่องบินจากดอนเมืองไปถึงสุวรรณภูมิแล้วอะ แล้วก็มีการดักเอาตัวมาสอบสวน แต่ก็ปล่อยไปแต่โดยดี ซึ่งมันเป็นอะไรที่ว่าบ้านเมืองเรากฎหมายมันหละหลวม มันละเลย มันอ่อนแอเกินไปหรือเปล่า อันนี้ มายเลิฟเจ ข้องใจนะคะ เมื่อคุณตรวจเจอสารที่มันเป็นอันตราย มันเป็นอะไรที่สามารถไปประดิษฐ์ทำสิ่งที่ไม่ดีอะ ไม่อยากจะพูดนะคะ ทุกคนคงได้ดูข่าวแล้วเนาะ มันเป็นอะไรที่เสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ ทำไมคุณไม่ตรวจสอบให้รอบคอบว่าเขาไปเจอสารเหล่านี้ที่ติดเสื้อผ้ามาจากที่ไหน ทุกคนจำได้ไหมคะ มันมีข่าวข่าวหนึ่งน่ะ ที่ขนสารประเภทเดียวกันนี้แหละค่ะ ออกจากประเทศไทยหรือเปล่า และกำลังจะเข้าประเทศเพื่อนบ้านคือพม่า กี่ตันน่ะ บนเรือน่ะ ทำไมเมื่อเจอสารไอ้ตรงนี้อยู่กับเสื้อผ้าของฝรั่งที่เป็นฝรั่งสวีเดนเนี่ย ต่อให้เป็นฝรั่งประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อคุณเจอสารในเสื้อผ้าเขาย่อมแสดงว่าเขาไปทำอะไรมากับสารตัวนี้หรือเปล่า สารก่อที่จะเอาไปประดิษฐ์อะไรสักอย่าง ที่ทำให้ทำร้ายผู้อื่นได้เนี่ย ทำไมเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเราไม่เค้นไม่ตรวจสอบไม่เอาความจริงให้ได้ว่า คุณไปโดนสารตัวนี้มาจากไหน อย่าลืมว่าหลายประเทศเขากังวลกับสารเหล่านี้มาก เพราะมันเคยเกิดขึ้นที่บ้านเมืองเขานะคะ ความเสียหายมันเยอะ มันเป็นอะไรที่รุนแรงนะคะ แล้วประเทศไทยก็เคยเจอตรงศาลพระพรหมเอราวัณสมัยก่อนน่ะนะคะ เมื่อปีอะไรเนี่ยที่ผ่านมา มายเลิฟเจจำปีไม่ได้แล้ว แต่ได้เห็นข่าวนะคะ ช่วงนั้นน่ะโหนะคะ แต่ทำไมพอเจอสารในเสื้อผ้าของฝรั่งคนนี้ คุณกลับปล่อยเขาไปแบบง่ายดาย ไม่ตรวจสอบอะไรเลยหรือ ความปลอดภัยความมั่นคงของประเทศน่ะทำไมคุณไม่ตรวจสอบ สมมุติว่ามันติดเสื้อผ้าเขาขึ้นไปบนเครื่อง ถ้ามันเป็นไปปฏิกิริยากับอะไรบนเครื่องทำให้เครื่อง ใครรับผิดชอบนะ อันนี้มันยังไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราต้องมีคำว่าแต่ถ้าไว้ก่อน เพราะมันเป็นสารที่ไม่พึงประสงค์ ใครๆก็ไม่ต้องการนะคะ ใครๆก็ไม่ต้องการ เมื่อเจอสารสิ่งนี้เนี่ย คนเขาตระหนกตกตื่นตกใจ กลัวว่าจะเอาไปทำอะไรไม่ดีในประเทศบ้านเมือง ให้เกิดความเสียหายเนี่ย แต่ทำไมในประเทศไทยเราเนี่ย จึงปล่อยไปง่ายดาย ไม่ตรวจสอบอะไรให้เข้มงวดให้รอบคอบ พอเขายืนยันว่าเอากระเป๋าของเขาเองนะคะ พอตรวจสอบ แล้วมีการออกมาบอกนะว่าโอ้ไม่มีอะไรตรวจสอบแล้วเข้าใจผิดเป็นแค่สมุนไพรต่างๆ อันนี้ไม่แค่แล้ว ถ้ามีถึงขั้น สุนัขตำรวจ หรือ ขนอุปกรณ์ ที่มันมีความปลอดภัยสูงเข้าในพื้นที่ แล้วเอากระเป๋าเสื้อผ้านั้นกลับออกมา ก็แสดงว่าคุณตรวจเจอแล้วอะ ว่ามันมีสิ่งนี้จริง พอไปปล่อย ชาวต่างชาตินั้นไปออกมาแก้ตัวหรือเปล่าว่าไม่เจออะไร ถ้าไม่เจออะไรจริง คุณจะออกข่าวโต ข่าวใหญ่โตว่า เจอสารสิ่งนี้ พร้อมทั้ง สุนัขตำรวจ แล้วหน่วยงานเจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่แบบ โกลาหลกันเหรอ อันนี้ต้องดูนะคะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานเรา บังคับใช้กฎหมายให้เข้มแข็งหน่อยค่ะ เพื่อความปลอดภัยในประเทศของเรา อย่าลืมว่า ถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นสนามบินที่ไหนก็แล้วแต่ นี่ถึงขั้นไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ติดเสื้อผ้าติดรองเท้าเข้าไปหรือเปล่า ถ้ามันไปปฏิกิริยาบนเครื่อง หรือในสนามบิน มันสามารถเขาเรียกอะไร สมมุติว่าคนดูดบุหรี่ ไปเจอไฟแช็กข้างนอกเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ให้ลองคิดดูแล้วกันนะคะ อันนี้ ทำไม หน่วยงานในประเทศของเราเนี่ย จึงปล่อยไปได้ง่ายดายขนาดนั้น ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ถ้าเป็นคนไทย ติดตัวขนาดนั้นน่ะ ป่านนี้นอนตะแลงแกงในตารางไปแล้วอะนะคะ คงไม่ลอยนวลปล่อยตัวออกมาแบบนี้ อันนี้คือความสงสัยของประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่ฟังข่าว อยากให้บ้านเมืองของเราอะใช้กฎหมายให้มันเข้มแข็ง ตรวจสอบให้มันชัดเจนว่าไปติดมาได้อย่างไร ไปติดมาจากที่ไหน ไปทำอะไรมามันจึงมีสารนี้ติดเสื้อผ้ามา ติดกระเป๋ามา ถ้ามันไม่มีสารจริง สุนัขตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ตรงนั้น คงไม่ออกข่าวครึกโครมทำแบบ ตื่นตระหนกตกใจกันขนาดนั้น ปิดสนามบินขนาดนั้น เห็นไหมคะ นี่คือข่าวสารที่ออกมาทางประเทศไทย และความปลอดภัยคนที่จะเดินทางเข้าไปเที่ยวในประเทศไทย มันมีสารแบบนี้ออกข่าวไปทั่วโลก คนเห็นทั่วโลกอ่ะ เขาจะเอาความมั่นใจที่ไหน จะเข้ามาเที่ยวประเทศไทย ในเมื่อเจอสารแบบนี้คุณยังปล่อยตัว เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ